Everyone สวัสดีเด็กๆทุกๆคน Today is Tuesday the 18th of January 2022 ปี 2022 เราจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า 20 22 20 แปลว่า 20 และ 22 แปลว่า 22 นะ 20 22 Today we will learn วันนี้เราจะเรียนในหนังสือ exercise book ในหนังสือแบบฝึกหัด page 25 หน้าที่ 25 หน้า 25 นะ เปิดเลยเจอนี้ พอเจอ page 25 ปุ๊บ ดูโจทย์ก่อนนะ โจทย์ให้ทำอะไร เด็กๆเขียนตามเลยนะ หนูเห็นสีดำๆไหม read หนูเขียน read ลงไปนะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้เห็นได้ชัดเจนขึ้น read read แปลว่าอ่านนะ เขาให้ read อ่านแล้วก็ and color color คือระบายสี read and color ไปดูทีละข้อนะ number one ข้อที่ 1 read ก็ต้องอ่านก่อนใช่ไหม The sofa is red. The sofa is red. เขาบอกว่า the sofa sofa ตัวนี้นะ The sofa is red. Sofa เป็นสี red เพราะฉะนั้นเราก็ color เลย พอเรารู้ปุ๊บ color เลยนะ Color สี red เลย The sofa is red. If you finished, say the sofa is red. ให้หนูพูดว่า the sofa is red อีกครั้งหนึ่งนะ The sofa is red. Number two ไปดู number two กัน The bath is yellow. The bath is yellow. The bath อ่างอาบน้ำอันเนี้ย is yellow. Yellow คือสีอะไร หนูก็ต้องระบายสี yellow. Yellow. The bath is yellow.
The bed is yellow. If you finished, say the bed is yellow. ถ้าหนูเสร็จแล้วหนูก็ต้องพูดว่า the bed is yellow. Number three, number three โจทย์บอกว่าไง The table is brown. The table is brown. Table ตัวนี้เป็นยังไง สี brown. The table is brown. The table is brown. ค่ะสีขาวแล้วกัน Number four. The chair is pink. The chair is pink. The chair ตัวนี้เป็นยังไง สี pink หาสี pink ก่อนจึ๊บ The chair โอ้ The chair is pink. โอเค finished เสร็จแล้ว 4 ข้อนะ เรามาดูหัวข้อที่ 5 ด้านล่าง ก่อนดูเนี่ย อยากให้เด็กๆมาดูตรงนี้ก่อนนะ เราจะพูดถึงการพูดถึงบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ย ไม่ได้พูดถึงคนที่เราคุยด้วยนะ ถ้าคนที่เราคุยด้วย ถ้าเราคุยกับคนคนหนึ่งเนี่ย สมมติ teacher คุยกับหนูใช่ไหม teacher จะบอก teacher จะเรียกตัวเองว่า I แทนคำว่าฉัน I am a teacher ฉันคือ teacher นะ แล้วก็ you พูดเรียกหนูเนี่ย เรียกนักเรียนว่า you ถ้าเราคุยกันอยู่นะ you คุณ you are a student. You are a student คุณ you คุณคือนักเรียน ทีนี้ถ้าเราพูดถึงบุคคลคนหนึ่งที่เราไม่ได้คุยกับเขาอยู่นะ เขาจะอยู่ไกลแล้วเราเอ่ยถึงเขาเนี่ย ถ้าเราเอ่ยถึงผู้ชายบุคคลคนเดียวนะ ถ้าเอ่ยถึงผู้ชาย ผู้ชายคนนี้อาจจะชื่อโอเว่นนะ ผู้ชายคนนี้อาจจะชื่อโอเว่นตกตัว W ไป โอเว่น หรือเขาชื่ออะไร Ice หรือชื่อ Guts Owen Ice Guts สามารถเรียกแทนบุคคลคนนี้โดยไม่พูดชื่อเขาว่า he H E he ได้เลยนะ ต่อไป ถ้าเป็นผู้หญิงนะ พูดถึงผู้หญิง พูดถึงผู้หญิง ขิง อ่ะ น้ำขิงนะขิง Bright หรือ Gail ขิง Bright Gail เราจะเรียกเขาด้วยคำคำเดียวนะ เราจะไม่พูดชื่อขิง ชื่อ Bright ชื่อ Gail และเรียกสั้นๆว่า she จะเรียกขิงก็พูดถึงขิงก็ she พูดถึง Bright ก็ she พูดถึง Gail ก็ she นะ she เผื่อบางคนมีชื่อสามพยางค์อย่างเงี้ยนะ ชื่อรัตนาเอารัตนาสามพยางค์รัตนาเป็นชื่อของผู้หญิงใช่ไหม เราก็เรียก she ไปเลยได้นะ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเราพูดถึงสัตว์หรือว่าสิ่งของสิ่งเดียวเนี่ย อ่ะ ตัวนี้คือ snake tiger cat a snake a tiger a cat ตัวเดียวสัตว์ตัวเดียวแต่ถ้าเราอยากจะเรียกสัตว์ตัวนี้แบบสั้นๆนะเราพูดถึงสัตว์ตัวนี้อยู่เนี่ยเราก็เรียกไปเลยว่า it it is นะ it has it แทนได้เลย แทน a snake แทน a tiger it is in a kitchen มันอยู่ในห้องครัว it is in a garden มันอยู่ในสวน ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกัน number one เนี่ยของเด็กๆเขาตอบให้แล้วใช่ไหม แต่ของ teacher ยังไม่ตอบเนาะ มาทำกันเลย ดูชื่อก่อนนะ Oscar Oscar ชื่อผู้ชาย is in the living room ทีนี้เราต้องมาเติมด้านล่าง Oscar ถ้าหนูแทน Oscar หนูจะแทนด้วยคำอะไรนะ มีคำว่า he มีคำว่า she มีคำว่า it นะ he she หรือ it คำนี้ต้องเฉลยแล้วนะคำนี้ he นะ he is in the living room เขา he เขา he is in the living room เขาอยู่ใน living room ในห้องนั่งเล่นนั่นเอง number two Sally Sally เป็นชื่อผู้หญิงใช่ไหม Sally is in the kitchen Sally อยู่ใน kitchen ห้องครัว ทีนี้แทนชื่อ Sally ได้ ต้องใช้คำว่าอะไร he she or it เฉลยต้องใช้คำว่า she she ใช้แทนผู้หญิงหนึ่งคน She is in the kitchen she หล่อนเนี่ย เธอเนี่ยหล่อนอยู่ใน kitchen number three ใช้ชื่อคนไหม The swing the swing the swing คือชิงช้า ชิงช้า is in the garden อยู่ใน garden สวน ใช้แทน the swing ชิงช้าด้วยคำว่าอะไรดี he she or it he she หรือว่า it ย้อนกลับไปดูนะ นี่นี่ให้ดูนี้นะอ๋อเราต้องใช้คำว่า it แทนสัตว์ก็ได้แทนสิ่งของก็ได้นะ it it มันก็จะได้ It is in the garden Number four ไปดู number four number four ชื่อว่า Peter Peter เป็นชื่อผู้ชายนะ Peter เป็นชื่อผู้ชาย Peter is in the bathroom อยู่ในห้องอาบน้ำPeter หนูจะใช้คำอะไรแทนดีอ่ะดูตรงนี้สักหน่อย he, she or it Peter ใช้ he แทนนะ he แทนเขา he เขาผู้ชายนะ He is in the bathroom. Number five, number six เนี่ย หนูต้องทำเองแล้ว Mary นะอันนี้ชื่อ Mary Mary เป็นชื่อใคร ชื่อผู้หญิงนะเนี่ย Mary is in the bedroom. Mary is in the bedroom. Bedroom คือห้องนอน ใช้แทน Mary คืออะไร เออ มีตัวเลือก he โอ้หรือ she หรือว่า it ตัวเลือกเขียนตรงนี้ให้ดูเลย แล้วก็ number six นะ number six ข้อที่ 6 The dog อ๋อ the dog สุนัขนี่ is in the kitchen อยู่ใน kitchen ห้องครัว หนูต้องแทนด้วยอะไรดี he, she, it มันก็จะได้ ถ้าหนูใช้ he ก็จะเป็น He is in the kitchen ถ้าหนูใช้ it ก็จะเป็น It is in the kitchen อันนี้ต้องเติมเองนะสำหรับป.3 วันนี้บทเรียนเราก็มีเท่านี้นะคะ See you again tomorrow. Goodbye.